3 ราศีดวงการเงินอยู่ในอันดับท็อปยิ่งทำมากยิ่งรวยมากเหมือนเงินหล่นลงมาจากฟ้าก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ3 ราศีที่มีดวงการเงินเฮงที่สุดในช่วงครึ่งแรกของปี 2567 โดยหนึ่งในนั้นจะมีเงินที่เหมือนกับว่าหล่นลงมาจากฟ้าได้แก่ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมชาวราศีเมษมีดวงการเงินที่เป็นไปในทิศทางที่บวกหมายความว่ายิ่งคุณทำงานหนักมากเท่าไหร่คุณก็จะได้รับมากเท่านั้นความพยายามจะไม่สูญเปล่าโอกาสจะเข้ามาถ้าหากคุณรู้จักเตรียมตัวให้ดีหากคุณเตรียมตัวและทำตัวให้พร้อมคุณจะได้รับโอกาสทำเงินที่เข้ามาโดยไม่คาดคิดแต่การที่คุณจะคว้าโอกาสนี้ไว้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเคยทำไว้ในอดีตให้เตรียมกายเตรียมใจพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาได้เลยอย่างไรก็ตามแม้โอกาสทำเงินจะเข้ามาแต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับหยาดเหงื่อแรงกายและคุณอาจจะต้องออกแรงเองเป็นอย่างมากคุณต้องพร้อมที่จะลงมือทำด้วยตัวเอง ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมชาวราศีกุมในช่วงครึ่งแรกของปี 2567 จะมีโอกาสและทรัพย์เข้ามาหาคนที่เกิดในราศีกุมหลังจากที่ราศีกุมได้ทำงานหนักมาเป็นเวลานานและตอนนี้ถึงเวลาที่เก็บเกี่ยวดอกผลของสิ่งที่ได้ทำในอดีตก่อนหน้านี้คุณอาจจะลงแรงมากแต่ก็ได้ผลตอบแทนน้อยนิดกลับมาแต่ในปี 2567 ชีวิตคุณจะเริ่มพลิกผันคุณจะมีดวงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนซื้อบ้านหรือตกแต่งบ้านหรือย้ายบ้านใหม่รวมไปถึงการย้ายงานด้วยอย่างไรก็ตามชาวราศีกุมจะประสบความสำเร็จไม่ใช่จากการเดินลุยหน้าทำทุกอย่างคนเดียวแต่ต้องรู้จักเสาะแสวงหา connection หรือการที่ได้รู้จักคนใหม่ๆและถึงตอนนั้นดวงการเงินจะเปิดกว้าง ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภอาจจะเปรียบเปรยได้เลยว่าดวงการเงินอยู่ในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีพฤษภนั้นดีมากเหมือนได้รับเงินหล่นลงมาจากฟ้าสิ่งที่คุณทำดีอยู่แล้วให้ทำต่อไปและยิ่งคุณพยายามมากเท่าไหร่โอกาสที่จะร่ำรวยก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนี่เป็นดวงดีที่บอกได้เลยว่าจะมาถึงโดยไม่ทันตั้งตัวและอธิบายไม่ได้อย่างไรก็ตามเนื่องจากคนราศีพฤษภเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายคนราศีพฤษภจะเลือกทำในสิ่งที่ชอบและสบายใจและทำให้ในช่วงครึ่งปีแรกของชาวราศีพฤษภจะใช้ชีวิตอย่างสบายๆ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ